ช่วงบ่ายวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะเพื่อไปเป็นประธานในการตรวจการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะแบบบูรณาการประจำปี 2562 ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดค่ะ
ค่ะซึ่งการลงพื้นที่วันนี้นะคะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผบ.ทบ.ก็จะเดินทางมาต้อนรับในฐานะเจ้าของพื้นที่ทำกลางการจับตามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพเราจะไปติดตามจากคุณปัญญาทิวสังวานรายงานสดมาจากค่ายเอราวัณกองพลรบพิเศษที่ 1 จังหวัดลพบุรีค่ะคุณปัญญาคะ
และนอกจากการติดตามการฝึกป้องกันและการบรรเทาปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการประจำปี 2562 แล้วคงปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีการจับตามองถึงภาพปฏิกิริยาความสัมพันธ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หลังมีกระแสข่าวรัฐประหารซ้อนก่อนที่จะมีการออก พระราชกฤษฎีกาเอกสารปลอมการปลดผู้นำเหล่าทัพ ช่วงบ่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการตรวจการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการประจำปี 2562 เพื่อรองรับการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ขณะนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาทั้งผลกระทบที่เกิดพายุโซนร้อนปลาบึกหรือแม้แต่ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 และการฝึกในครั้งนี้ได้น้อมนำพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนำบทเรียนจากการบริหารจัดการสถานการณ์ในภาวะวิกฤตต่างๆทั้งกรณีการช่วยเหลือทีมหมูป่าที่นำมาเป็นบทเรียนจากสถานการณ์ทำมาเป็นแผนในการปฏิบัติรวมถึงแนวทางในการจัดทำปัญหาฝึกเพื่อปรับปรุงแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของฝ่ายพลเรือนและแผนบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพให้มีความสอดคล้องและมีประสิทธิภาพโดยเน้นกลไกที่สำคัญในการตอบสนองต่อเหตุการณ์หรือภัยพิบัติต่างๆสำหรับการฝึกจะครอบคลุมปัญหาเรื่องการดับเพลิงแบบต่างๆการกู้ภัยจากตึกถล่มสารเคมีรั่วไหลการอพยพประชาชนการบริหารจัดการพื้นที่ภัยพิบัติการแพทย์ฉุกเฉินและการจัดการศูนย์พักพิงโดยมีหน่วยงานต่างๆเข้ารับการฝึกจาก 15 กระทรวง 98 หน่วยงานทั้งนี้สิ่งสำคัญคือประชาชนจิตอาสาต้องเข้าใจสถานการณ์หรือภัยคุกคามที่เผชิญอยู่พร้อมทั้งกำหนดบทบาทของจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาพระราชทานซึ่งจะมีบทบาทสนับสนุนเป็นอาสาสมัครในการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางของโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำดีด้วยหัวใจ นับถอยหลังกันครับประมาณอีก 4-5 ชั่วโมงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงและมีพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับตอนนั้นจะมีถึงภาพความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับคสช.จะยืนยันได้หรือไม่ว่าจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นคุณชีรัชตาและคุณพึ่งนภาครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัญญาค่ะน่าจะต้องติดตามกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงที่ลพบุรีแล้วนะคะ